สวัสดีครับเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาทำบุญครับ อยู่ที่วัดหัวกระบือครับ เมื่อนี้เป็นวันจันทร์วันที่ยี่สิบสามครับ เป็นวันหยุดวันปียาครับพาเพื่อนๆมา เอาบุญน้ำกันครับ บรรยากาศครับ อยู่ที่วัดหัวกระบือครับเพื่อนๆ เราท่องกับสิไปถวายสังฆทานกันครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆเราท่องกับสิขอตัวไปถวายสังฆทานครับเพื่อนๆอ่ะเอาบุญน้ำกันเด้อครับเพื่อนๆ ใส่บาตรถวายสังฆทานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ไปพาพี่น้อง ไปปิดทองครับเพื่อนๆ เราท่องกับสิไป ไหว้ ท่องคาถาหลวงพ่อโตครับเพื่อนๆปิดทอง อยู่ข้างล่างนี่ครับ ขอโตกันครับเพื่อนๆ หลังจาก ปิดทองเสร็จต่อทองเลยพาเพื่อนๆไปกราบหลวงพ่อโตขอพรครับ ใครมาวัดหัวกระบือถ้าบ่ได้กราบหลวงพ่อโตคือมาบ่ฮอดครับเพื่อนๆ ไปตามเมืองน้ำกันครับ ได้เบอร์หนึ่งสองครับพี่น้องหนึ่งสองได้เบอร์สิบสองครับพี่น้อง